เป็นจังไหนเงินดิจิตอลซอยเหลือได้บ่มื้อนี้
โอ้พวกผมมันงัวเนื้อเนาะ
อ่างวดเนี่ย
ขึ้นมาจังหน่อยนะ
อ่าขึ้นมาจังหน่อยอ่าไล่เบิ่งของเฮาเอา ของเฮาตัวใดแน่
อืม แม่นเบิดเลยครับ
โอ้ใหญ่ๆนี่ของเจ้าเบิดบ่นี่
แม่นครับงัวใหญ่
เอาอ่าไล่เบิ่งเป็นประมาณราคาใดนี่กากบาทไว้เนี่ย
ขายสามแปดตัวละสามแปด
สาม ตัวละ สามหมื่นแปดพัน นะครับเด้อของห่างใหญ่นะครับพี่น้องครับห่างแซก
ขายเขมิ้น
ห่างแจ็คห่างแจ็คขายลงเขมรนะครับพี่น้อง
ลงเขมิ้น
ตัวละ สามหมื่นแปดพัน ครับพี่น้องกับพ่อใดอยู่นะครับพี่น้องนัดเนี่ย
มื้อนี้เฒ่าแก่ใหญ่เขมิ้นเขาพ่อพ่อนั่นแน่มื้อนี้ชุดใหญ่แล้วเขา
โอ้ ชุดใหญ่เนาะ ชุดใหญ่นะครับ
คันชุดใหญ่บ่เขาก็สิอ่อนๆแน่น่ะ
อ๋อสีอ่อนๆ มื้อนี้แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเวียดเด้มื้อนี้อ้ายบ่คือบ่เห็นเวียดเนาะ
เวียดมันกลับหลายแล้วบ่เพราะว่าเงินเขาว่าเงินไทยมันแข็ง
อืม เออค่าแข็งเนาะอ้ายก็ได้ยินแต่มื้อวานนี่แหละว่าค่าเงินบาทแข็ง
แต่พวกผมบ่แม่นสายเบียดปานใดหั้นนะ
อืมค่าเงินบาทแข็งนะครับเพิ่นว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่
ส่วนมากเน้นเน้นเน้น
ตลาดวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับนี่เบิ่งบรรยากาศ อ่า รถมารับงัวด้วยครับเด้อ มื้อนี้ ได้ห่างหลายครับงัวขายดีแน่นอนครับพี่น้องครับเปิดตลาดมา พายางเลาะเบิงเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิงจุดฝากก่อนครับพี่น้องนี่เป็น บรรยากาศ ออกก็มีนะครับพี่น้องเพราะว่าเขาเขามาซื้อแต่ว่านนะครับเพราะซื้อจากแยกกันช่างบ่เต็มนะครับพี่น้องนี่นี่นี่ครับพี่น้อง แล้วก็มาเอาอุบลนะครับเพราะเต็มอุบลนะครับก็ กลับเลยครับพี่น้องครับ จุดฝาก คอกควายนะครับ ด้านด้านนี้ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นคอกฝาก <coughs> หนึ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วยางมาเบิ่งก่อน
เอ้าคุณสิไปทางนายเยี่ยครับ เชิญครับเชิญครับไปสิไปทางนายเยี่ยมารับงานนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
เอ้บ่มีบ่คือ
สเปก ฝากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวียดนามนะครับ
ครับเพิ่นสิไปใส่ขั้วเมื่อน้ำนะครับไปทางนายเยี่ยครับ
เวียดนาม
เอาไหมครับ
เอาไหมครับ
สาม
ครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศในสนามครับพี่น้องครับสนามวัวครับวารินชำราบอุบลครับพี่น้อง โอ้ หลายคักหลายแน่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยางเลาะเบิ่งก่อนครับ ยางเลาะเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ ราคางัวเป็นจังไดแน่ครับมาสวยๆครับมื้อนี้ครับ พอฟู่ขายของคือเก่าครับ ยางเลาะเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับเอามีตัวใดนำเสนอครับ นำเสนอเบิ่ง
ว่าพี่ถึงว่าจอย
มีแต่ว่าจอยเอาใจจอยราคาจังไหนเนี่ย
หมื่นสี่
ตัวนี้จงตืออยู่
นี่หมื่นสี่
นะครับ หมื่นสี่พันนะครับเด้อนี่หมื่นสี่ แม่ เขาคุ้นก็ดีครับเลี้ยงก็ดีครับพี่น้องครับ
กินซะก่อนจังเว้า
ขอบคุณครับ หวานหวานสมๆครับพี่น้องพอกินของเราเด้อล่ะ
กินงัว
เอาไม่มีตัวไหนนะตัวไหนนะ เนี่ย
ตามไป
อ่า
กินรวด
กินหลวดอ่ะ
บ่แพงหรอก
เอาว่าว่าว่าไปน้ำกินไปน้ำ
หมื่นสี่
ไม่ตัวเดียวเปล่า
ถือว่า สองหมื่นห้าร้อย
ตัวนี้สองหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับ สองหมื่นห้าร้อย เป็นงัวเลี้ยงนะครับโอ้ตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับงัวสองหมื่นห้าร้อยอยู่เนี่ย แข้งขาดีเบิร์ดหางยาวครับงัวเลี้ยงเลี้ยงได้
ไปเลยครับ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้สองหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับ ตัวใดเขาขายไปแล้วนี่เหรอวะ ตัวใดขายไปแล้ว
เอาเข่าคอกแล้ว
เข้าคอกแล้วเป็นแต่ราคางัวมันเนี่ยบอกให้พี่น้องฟัง
ถือก ถือกแปะตาย
ถือแปลแต่เงินดิจิตอลซอยเหลือได้บ่
บ่
ซอยเหลือบ่ได้เลยเรื่องราคา
ได้จังได้ผู้เฒ่าใดมากก็ไปซื้อกินเบิด
บ่
เออ
กลุ่มป้อบางเป็นจังได
กลุ่มเออกลุ่มป้าบางก็ซื้อเขาซื้อน้ำ
เออกลุ่มป้อบางก็ซื้อซื้อน้ำซื้อยากินบ่
ซื้อยากินผู้เฒ่าเบิดพอดี
โอ้ สู้ไม่รุ่นกับอาหารเม็ด
บ่ว่าดอกมัน
<laughs> บ่ว่าดอกนะครับพี่น้องกลุ่มป้อบางมันเนี่ยมากตัวเขาน่ะ
มามาสามตัว
สามตัวไปตัวหนึ่งเราเหลือสอง
แต่ตอนนี้สอง
ไปตัวหนึ่งเหลือสองนี่ว่าเพิ่นเด้อครับเด้อตัวนี้หมื่นสี่
โปกินบ่ดิ
หมื่นสี่นะครับ
กินนะเอ้า
อ่ามีหมื่นสี่กับหมื่นกับสองหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้งัวน้ำ
เลือกเอา
เลือกเอาฝากฝากเบอร์นะ
ศูนย์แปดสี่
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่
ครับ
แปดเจ็ดแปด
ครับ
โอเค
ซุ่มงัวโผล่ใหญ่ๆเดี๋ยวมีมาใหม่อีกบ่
ซุ่มอันเมื่อนั้นเคยมีอยู่อันเจ้าเบิ้งอันนี้เคยขายไป
อ๋อ
มื้อนี้บ่ได้บ่บ่แมน
มีมาอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆผู้ใดอยากได้ก็โทรมา
แมน
ให้หาให้หาได้หาได้ทุกรุ่นทุกร้อย
แมน หาได้แบบทุกหลุดทุกร้อย
ทุกร้อยทุกรุ่นทุกร้อยครับพี่น้องครับเอาห้อยหยังก็ห้อยหยังก็
หอยซ่าน
ห้อยสั้นมาจะใส่เนาะ
คาซา
พาสร้างพาสร้างขึ้นสว่างขึ้น
แมนขึ้นสว่างวิโร
สว่างวีระวงศ์ครับพี่น้องครับ มันหมานเหมือนนี้
มันมัน
มันหมานมันหมานมันหมาน
มันคือกันเจ้า
หมานคือกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเป็นจังไหนมือนี่ราคางัว ส่งส่งอยู่ มาส่งส่งได้ได้ได้เงินได้เงินดิจิตอลน้ำเขาบ่ บ้านได้ บ้านได้รอเฟสสองเนาะ คันได้มากกับสิมันยางรอคือเก่าเนี่ยล่ะ ครับผมครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี นะครับเด้อเพิ่นทักทายกันนะครับทักทายผมผมก็เลย ทักทายเพิ่นคือกันครับพี่น้องครับ งัวมันนี้งัวหลายขนาดครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศงัวครับพี่น้องครับ นี่ มันนี้คนหลายครับแยกกันเอ่อ วาลินนี่ปกติสีสีมีแต่งัวนะครับวันนี้มีแต่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้มีแต่คนอีหลี เดี๋ยวยางรออีกก่อนครับพี่น้องครับบ่ทันได้ ราคางัวนะครับราคางัวเป็นจังไดแน่นะครับราคาวัวเป็นยังไงนะครับงัว เลี้ยงงัวบ่เลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงครับพี่น้องครับใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับทายให้พี่ให้น้องเบิ่ง อู้ งามของเพิ่นอีหลีครับว่าเท่าไหร่เนาะตัวนี้เนาะ
สองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยงามๆครับพี่น้อง
ว่าแม่สาว
สูงสูงสูงประมาณเท่าไหร่เนาะเนี่ย
ผมบ่ได้วัดเลยครับ
ร้อย ร้อยสี่สิบถึงบ่
น่าจะถึงอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบเนาะนะครับแม่สาวพร้อมผสม
ครับ
ผู้ใด อยากได้เด้อครับเด้องัวเลี้ยงสีแดงครับพี่น้อง
แดงครับผู้มีตำหนิ
แดงบ่มีตำหนินะครับรับประกันตำหนิเนาะรับประกันตำหนิทุกอย่างครับเครื่องเครื่องนะครับเต็มเบิร์ดครับพี่น้องครับ เครื่องเครื่องมื้อนี้เอามาโซ
มาตัวเดียวเนี่ย
เอามาตัวเดียวแขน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 นะครับพี่น้องครับรับประกันตำหนิเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับ
สองแปดสาม
ครับ
หกห้าศูนย์สองครับ
ครับผมห้อยหยังเนาะ
บอยครับ
ห้อยบอยนะครับมาจะใส่เนาะ
มาจากแกตการครับ
ตะการพืชผลแรงวัวงามครับพี่น้องครับมาแต่ตะการอยากซื้ออยากขายโทรมาเด้อครับเด้ออ้วนหลังเป็นแป้นครับพี่น้องโอ้ยแดงดีของเพื่อนอีหลีครับพี่น้องครับนี่เบิ่งด่านท้ายพาพี่พาน้องเบิ่งด่านท้ายเด้อครับเด้อเครื่องเครื่องงามนะครับพี่น้องเพิ่นรับประกันตำหนิพร้อมนะครับเดี๋ยวหันมาทางนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้แม่ลูกครับ สูงท่วมหัว สูงท่วมหัวอีหลีนะครับลูกก็ สวยลูกใหญ่ดีครับพี่น้องครับใจลูกดีเด้หัวแม่นี่ แข้งขาดีถ้าถามราคาก่อนบุญเพิ่นวัดนะครับพี่น้องครับเท่าใดนอนนี่ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันเด้อครับเด้อ นี่ สี่หมื่นห้าพันโอ้ยว่าเพิ่นตัวใหญ่แห้งนะครับแม่แม่ สูงแม่นี่ประมาณเกือบร้อยหกสิบพุ่นแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่เนาะ แม่สมแล้ว ความสูงของแม่เพิ่นประมาณเท่าไหร่เนาะ ประมาณร้อยห้าสิบป่ะถึงบ่ ไกลบวกบวกเนาะร้อยห้าสิบแต่ว่าแม่เพิ่นผสมแล้วผสมโดนหรือยัง เพิ่งผสมไปรุ่นเอา ไปรุ่นเอาเด้อครับต้นต้นนี้ ลูกเพิ่นลูกพ่อใดเนาะ บ่จักซื้อเพิ่นมาแต่ว่าใหญ่ดีนะครับถ่ายงามดีนะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นใจลูกดีอีหลีรับประกันตำหนิเนาะ รับประกันตำหนิด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดันถ่ายนะครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าแข้งขาก็ดีเบิดนะครับอันนี้คือดันถ่ายนะครับ โอ้ใหญ่แม่ใหญ่กว่าหมู่ในสนามเหรอครับมื้อนี้ครับแม่ใหญ่ๆลูกเพิ่นเพิ่นใจลูกดีอีหลีเอาฝากเบอร์นะครับเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้นำ ศูนย์เก้าแปด หกหนึ่งหก
สามหนึ่งสี่ศูนย์
สามหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยหยังเนาะ
หอยจอนครับ
ห้อยจอนมาจะใส่ ตะการแรงงัวงามครับพี่น้องครับมื้อนี้เอามาตัวบ่เนี่ย เอามาคมเดียว อ๋อเอามา สองตัวนะครับพี่น้องครับเป็นจังไดลุกมีคนถามคนหยังบ่ คือคักอยู่ เพิ่นต่ออยู่อ๋อเพิ่นต่อกันอยู่นะครับพี่น้องครับบ่แน่เด้อเพิ่นอาจจะปิดกันมื้อนี้มันหมานครับห้อยจอนครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นต่อรองกันอยู่เพิ่นว่า บรรยากาศ คนหลายครับพี่น้องครับรู้สึกรู้สึกว่าคนหลายมื้อนี้ คนหลายคนหลาย เลยครับพี่น้องครับโซนสั่งกิโลนะครับเด้อ โซนสั่งกิโลนะครับพี่น้องครับ หัวฟูกำลังขายของครับพี่น้องครับ คือเก่าวนมารอบสองกันยังขายของนะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นขายดีบ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง นำกันนะครับแล้วก็สัมภาษณ์เพิ่นนะครับเดี๋ยวจะถามเพิ่นนัดนี่เป็นจังไดแน่นะครับหัวฟู หัวฟูเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิย่างไปถามเพิ่นนะครับพี่น้องครับ พ่อหัวฟูคือเก่าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับว่าแม่นลักของวัดมาอีกบ่เจ้า <laughs> นี่ไหมหลักฐานมันค่าตาแต่ได้นี่
บ่ได้รักของวาด้
โอ
น้องมันไห้มาเอ้
โอ
อ
เนาะ
เหรียญหลวงปู่ไข่นี่มันยี่สิบล้านพระพี่ผมได้ได้ยามแล้วมา
โอ้ ได้แต่ยาม
แม่น
อ
เออื
มนี่
เอาจัก
นี่บอดผ้าให้หากินอยู่เสมอเนี่ยของของขลังบ่เนี่ย
บ่
<laughs>
บ่ งัวนี่เดี๋ยวหากินยามยามนี่บ่ได้หากินยามนี่เอามาเป็นกำลังใจซื่อ
อ๋อเนี่ย อ๋อเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับโอ้ว่าแต่เราหลักของบัตรอย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับเด้ออันนี้เขาให้มานะครับพี่น้องครับเขาให้มาเป็นจังไดตลาดมื้อนี้
แม่นครับแม่น เออมื้อนี้ใครก็หลอกว่าหันอยู่น้อยหนึ่งเออ
อ๋อ งัวเนื้องัวเนื้อดีแม่นบ่
ว่านี่เออก็ธรรมดาอยู่ ก็พอได้ขายอยู่ดอก
พอได้ขายมันเอามาตัวมื้อนี้
โอ้มาสองตัวเดี๋ยวตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับเหลือตัวนอนอยู่นะครับพี่น้องครับอ่าเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้งัวน้ำหัวฟูอ่าลุกเบื้องละ ลุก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  นี่ครับพี่น้องหัวฟู
แต่ว่าแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ตอนนี้
ครับ
มันอยู่บ้านผมมีอยู่ตัวหนึ่งมันมันท้อง
อ๋อ
อีกว่าเกินหามือได้กินน่อง
ครับ
เออนมไข่บักใหญ่หนึ่งเออตัวใหญ่เด้
อ๋อ ตัวใหญ่เนาะ
อืมแม่นครับ
จริงๆว่าเสียไปเฮ็ดเนื้อนั่นล่ะ
แม่นมันมาท้องเด้
อ๋อ
เออก็เอาไปยังไง
คือบ่มีงัวผู้ตัวใดสมมัน
มันออกมาน้ำเขาดิ
บ่แม่นบักเถิกบ่บ่ บ่แม่นบักเถิกอยู่
เพราะผมไม่ได้ส่ง มันท้องมาน้ำเขา
โอ้
ว่าตัวใหญ่เด้งอเกือบตัวซ้ำนี่พี่เด้
โอ้นี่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 ครับพี่น้องครับ
เออเกือบเกือบซ้ำนี่มาละแต่มันอ้วนเพราะว่ามันมันท้องนะครับ
ครับผม
ซ้ำนี่ละ
ว่าว่าว่าเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่ตัวนั้น
ว่าจะขายสามหมื่นสองขายซ้ำเนื้อ
ขายขายขายเป็นราคาเนื้อให้
เออ เออขายเป็นเนื้อสามหมื่นสอง
ขายเป็นราคาเนื้อนะครับเด้อสามหมื่นสองพัน
เออแต่ว่าตัวประมาณนี้ละแต่ว่ามันตัวอ้วน
เป็นงัวทองนะครับพี่น้องครับงัวทองใกล้เชี่ยวออก
ผู้ใดอยากได้ก็ค่อยนับไปในเฟซบุ๊กก็ได้
ครับ อ่านำตามไปอ่าฝากกันฝาก ออนไลน์เนี่ยออนไลน์ออนไลน์
อ่า ศูนย์เก้าสองครับสี่สองห้าสี่สามสามสองแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าเฟซบุ๊กหัวผู้ฟาร์มนะครับ
อ่าโซเชียลโซเชียลหัวปูฟาร์ม
เออ
ครับพี่น้องครับ
เขาเขาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมือเนี่ยกระแสหัวปู ไป เป็นพิธีกรภาคสนามคือเก่าเด้อครับเด้อนะครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเมื่อนี้หัวผู้ฟาร์มนะครับมาเป็นพิธีกรสนามให้พิรุษ อยู่ตลาดวารินเฮา กะ สิ ราคาอยากอ่อนลงมาเนี่ยแต่ว่าก็ยังบ่อ่อนมาแห้งปานใดงัวโค้งเขาก็พอซื้อได้อยู่ หมื่นหน่อยๆ ตัวนี้ก็สิสูงร้อยประมาณร้อยห้าสิบ เกือบห้าสิบแล้วมั้งเออซื้อได้หมื่นกว่าๆถ้าเป็นผู้ใดอยากสนใจมาเบิ่ง อยู่ตลาดวารินเฮาก็ช่วงนี้ก็พอซื้อได้อยู่ถ้าเป็นแนวโน้มไปทางหน้า อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้หาเงินดิจิตอลเพิ่นออกอีกสิแพงในบาท เออภายในสองอาทิตย์นี้ผมว่าน่าจะพอซื้อได้อยู่ เออแต่ว่ามื้อนี้อยู่ตลาดวารินเฮาคนเขา ก็มาสวย ช่วงเช้าบ่ค่อยปานใดดอก แต่ดึกๆบ่ปานใด ผู้เฒ่าผู้โอก็มาสวยๆเนี่ย เออบรรยากาศ ขายไว้แล้วบ่เฒ่า เออนี่ลูกชายลูกพี่เออแล้วขายเบิดเฒ่าแก่เฒ่าแก่ได้จักตัวครับ
ได้สามตัวครับ
หมานวะ
บ่หมาน
บ่ <laughs> แพงบ่มื้อนี้
แพ้
แพงอีกแล้วเฒ่าแก่บอกว่าแพงเออ เออว่ามันซื้อยากก็ว่าแพงเฮาผู้ ก็แล้วแต่ผู้ใดมา ซื้องัว จอยบางคนก็ว่าพอซื้อได้อยู่แต่ผู้ว่าซื้องัวอ้วนก็ว่ามันอยากสิแข็งแน่ก็แล้วแต่สิซื้อสิขายก็ได้ ว่าของซื้อของขายเนาะ อยากยากเนี่ย ทีมงานคุณภาพอยู่ฝั่งมันกอก มีแต่เบอร์ต้นๆถ้ามันผู้ใดอยากได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์ก็ได้เลยเออติดต่อ เออ <laughs> ได้เออได้ได้เบิดได้เบิดผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเลย ซื้อแถมงัวพร้อมเออขางัวสู้กินพร้อม อืมเออ เออ มา รุ่นเก่าก็มา ปูเจ้ามาหยัง ซื้ออยู่ว่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ซื้อบ่
ซื้ออยู่ข้างเลขล่าง
<laughs> ปูเรามักจกเหล็กล่างเนี่ย <laughs> มักเหล็กล่าง <laughs> ว่าเป็นสีสันอยู่ตลาดง้อเฮา พอได้เบิ่งสาวขายลอตเตอรี่ให้ละผู้เฒ่าผู้โอก็ได้ เอาใครมาหรือเปล่า
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ยหมานหมานเออหมานไป บรรยากาศ กะจังสี่แหละครับ มันห่วยจักโมงเลยนี่สิบแปดโมงกว่าละก็ยังคนยังหนาแน่นอยู่ ของก็ ยัง หลายอยู่แสดงว่าเขาซื้อบ่ได้หลายปานใด ยังหลายอยู่เด้อครับ
โชเฟอร์ห้าห้าเจ็ดครับโชเฟอร์ห้าห้าเจ็ดอุบลราชธานีครับจอดหลังห้องน้ำครับ
เออ อะ เอาไว้สับนี้เด้อเดี๋ยวรอบหน้า ค่อยว่ากันไหมพอดีผมติดภารกิจเขาเสียวงัวไปขึ้น สวัสดีครับ
หนึ่งห้าสี่ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
ห้าสี่ครับจอดอยู่ละเลาะน้องสานี่ครับ
ห่างไงทั้งสีเมืองใหม่ด้วยครับเด้อติดลูกค้าอยู่
เบอร์หกหนึ่งห้าสี่ครับ
ได้ยินข่าวว่าเป็นขายดีครับพี่น้องขายเบิดนะครับเพราะว่า ผลอ้วนของเพิ่นนะครับพี่น้องเอามาตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิได้สอบถามให้พี่ให้น้องนะครับว่าเป็นจังไดแน่นะครับของหอยแซะเพิ่นครับพี่น้องครับหอยแจ็คหอยแจ็คคู่กัน โอ้แบบสายด่วนครับพี่น้องครับซื้อเพิ่นเท่าใดนี่ครับ เท่าใดนอนเนี่ย
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า หมื่นหกพันห้าครับว่าใหญ่ๆผมว่า ครับสวัสดีครับ
ประสิทธิ์ครับโชเฟอร์รถหกล้อโชคประสิทธิ์มายับรถนะครับ โชเฟอร์รถหกล้อ
สวัสดีครับเท่าแก่
ครับพี่
เอารอๆนะมื้อเนี่ยจะ เป็นจังไหนเงินดิจิตอลซอยเหลือได้บ่มื้อเนี่ย
โอ้ยพวกผมมันง่วนเหงาเนาะ
อ่างวดเนี่ย
ขึ้นมาจังหน่อยนะ
อ่าขึ้นมาจังหน่อยเอาไล่เบิ่งของเฮาเอา ของเฮาตัวไหนแน่
แม่นเบิดเลยครับ
โอ้ใหญ่ๆนี่ของเจ้าเบิดบ่เนี่ย
แม่น
เอาอ่าไล่เบิ่งเป็นประมาณราคาใดนี่กากบาทไว้เนี่ย
ขายสามแปดตัวละสามแปด
ตัวละสามหมื่นแปดพันด้วยครับเด้อของห่างใหญ่นะครับพี่น้องครับห่างแซกห่างแจ็คห่างแจ็คขายลงเขมรนะครับพี่น้องตัวละ สามหมื่นแปดพัน ครับพี่น้องกับพ่อใดอยู่นะครับพี่น้องนัดเนี่ย
เขาแก่ใหญ่กับมีเขาพ่อพ่อนั่นเนี่ย
โอ้
ชุดใหญ่แล้วเขา
ชุดใหญ่เนาะ ชุดใหญ่นะครับ
กันชุดใหญ่บ่เขาที่อ่อนๆเนี่ย
อ๋อสีอ่อนๆมื้อนี้แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเวียดเด้มื้อนี้อ้ายบ่คือบ่เห็นเวียดเนาะ
เวียดมันกลับลายเพราะว่าเงินเขาว่าเงินไทยมันแข็ง
เออค่าแข็งเนาะอ้ายก็ได้ยินแต่มื้อวานนี่แหละว่าค่าเงินบาทแข็ง
ผมมันสายเบียดมาเลย
ค่าเงินบาทแข็งนะครับเพิ่นว่าหายไปสี่บาทนะครับจากสามสิบห้าจะสามสิบเอ็ด เพิ่นก็
สองมั้งเดี๋ยว
สามสิบสองเนาะเพิ่นเลยบอกเพิ่นเลยงดการซื้อนะครับ
ก็ง่วงง่วงร้อยนี่ครับยังมาอยู่เดือนอยู่เดือนก่อนนี่ไต่หาพัน
อ๋อ ได้สามอยู่ห้าพัน
บ่ได้ สามหมื่นห้า
อ๋อได้สามหมื่นห้า
แต่ก่อนนะ
อ๋อแต่ก่อนสามหมื่นห้าแต่ว่ารอบนี้ขึ้นมาเป็นสามหมื่นเจ็ด
สามเจ็ดสามแปดมันขยับเนี่ย
อ่าสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปด
แต่ง่วงที่ขยับยี่ที่ว่าเงินน้อยๆตัวง่วงพวกมือหน่อย
อ๋อหมื่นหน่อยๆครับ
เป็นราคาช่วง
เป็นราคาแน่นอน
ดีตอน
เงินดิจิตอลเห็นผลอยู่ เห็นผลอยู่เห็น
กระตุ้นขึ้นมาอยู่
กระตุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวก็ขายเข่าเนาะ
แม่
เงินไลลาอีกได้บาทเนี่ย
ไล่ไล่
เฟสสองอีก
เนี่ยนะมันก็ถึงขึ้นมาที่ละ
เนาะ
ง่วงก็เริ่มอึดเลย
ว่าว่าเข่าหน่อยเนาะ
คิดว่ามันบางเลย
แมน
ง่วงเริ่มอึด
สองนัดแล้วนะครับพี่น้องครับนัดบางหันผมมากกับบ่มีงัวนะครับพี่น้องนัดนี้ก็ถือว่างัวบางครับพี่น้องครับ นี่
การช่างไล่บ่วะ
หลายอยู่เด้แต่ว่าก็ก็คือคักคนเลี้ยงคนเลี้ยงบ่มีในห่างเขาคือกัน คือคัก
เปลี่ยนน้อยนะช่วง
แมนแมนบ่มีเวียดเมื่อวานเมื่อวานขายงัวให้คนไทย โชคดีมีคนเสืออ้าวฝากเบอร์นะว่าน่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับผม
หนึ่งหกแปด
ครับ
สามเจ็ดสาม
ครับอยากซื้ออยากขายโทรมา
โทรมาเลยครับ
สายเนื้อเออเห็นเห็นเปิดเคียงเคียงเนื้อเอาฝากกินเนื้อนะ
ผมซึ่งเนื้อ
อ่า
ค่าค่าค่าเนื้อค่าโต
<laughs> <laughs> ได้เบิดอ่าผู้ผู้ใดอยากสั่งเนื้ออ่าทั้งสีเมืองใหม่บ่เหรอ
แมนครับ
ทั้งสีเมืองใหม่นะครับ ผู้ใดอยากสั่งเนื้อบ่อยาก อ่าบ่อยากเอาไปเชือดเองนะครับ อยากสั่งเนื้อเป็นกิโลนะครับ
เป็นสี่สี่โตให้เฮ็ดให้ก็ได้
เออสี่เป็นตัวให้เฮ็ดให้ได้เบิดนะครับ
ได้เบิด
พี่น้อง
เป็นงัวเป็นเนื้อนี่ได้เบิดผม
อืม
ค่าตัวส่งตัวส่งส่งเนื้อโลส่งเนื้อก้อน
ครับผม
ส่งซ่า
ครับ ได้เบิด
ได้เบิดครับ
ได้เมิดนะครับก็
จัดให้ได้เบิด
จัดให้ได้เบิดเนาะ
งัวเนื้อนี่บ่ได้เป็นไส้เนื้อ
อ่าโทรมาหาได้เอาฝากไว้อีกท่านนึง
เป็น ไว้เลยครับ ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ดหกแปด
ครับ
สามเจ็ดสาม
ครับผมมื้อนี้
เสียงเนื้อแม่สำเนียง
ครับผม
สียังไม่
ครับผม มันหมานครับมื้อนี้ครับ มันหมานครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ก็ได้ขายเบิดแล้วนี่